ประเทศลาว
บริษัท
ประเทศลาวถ้าจะพูดไป
เรื่องเรื่อง
ก็เหมือนกับประเทศอินโดนีเซียที่ทุกคนบินลงไปแค่บาหลีเนาะทั่วโลกที่จะต้องไปบาหลีเนาะเดนพาซ่าเนาะไปอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปอะไร
อ๋อ
เขาก็เลยถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีเงินเข้าประเทศค่อนข้างเยอะ
เมืองท่องเที่ยวมันเป็นเมืองท่อง
เออเมืองท่อง
ลาว
เที่ยว
เที่ยว
ก็คือที่นี่
ที่นี่ก็คง
มันเป็นมรดกโลกอันนี้ก็เป็นมรดกโลกถูกต้อง
ถ้าเป็นประเทศลาวก็คงที่นี่ที่แบบเขาจะมาหลวงพระบางมานู่นนี่นั่นอะไรประมาณ
ที่นี่สถานที่ทุกคนก็ไปทำ
เอออันนี้ก็ใส่บาตรตรงนี้ไง ตึกสวย เป็นเมืองเงียบๆนะคะท่านผู้ชมไม่คนไม่เยอะนะคะ แต่ละร้านนะคะ50,000กว่าเท่านั้นเองนะคะโอ้ 550,000นะคะเท่านั้นเองนะไม่เยอะนะคะ ไม่ถึงล้านเลยนะคะ ไม่ถึงล้านนะคะ แต่นี้ก็จะเป็นเมืองมรดกโลกนะคะที่เป็นมรดกโลกทั้งเมืองนะคะเวลาเรามาอาจจะเป็นเหมือนเรามาพักแล้วก็มาเที่ยวนะคะมาไหว้พระใส่บาตรแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไหว้พระพุทธรูปสำคัญแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ร่วมกันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เดินดู นะคะ เดินดู ต่างๆนะคะ เดินดู